กราบสวัสดีเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอาจเด้อจ้า มื้อนี้ก็เออ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยงเสฉวนเราเนาะ อืม เราก็เลยลงมาซื้อเสฉวนที่บ้านหนองบัวทากับบ่าวเอื้อแม่น
คุณจัดให้บอกสุดเลยนะ จักสุดเลย
ชุดหนึ่งจ้าเนาะ เออ
คุณสามร้อย
อืม เราก็จะไปกินกับทีมงานของพวกเรานั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่า เออ ซื้อสู่ทีมงานกินเด้อว่าซั้น โดยขอบใจหลายๆเด้อที่เลี้ยงทีมงานพวกเราหมดซุผู้ซุคนเนาะเพิ่นบ่ให้บ่งชื่อจ้า
เออคนบอย คนบอย เนาะ ลืม
เราบ่ประกาศชื่อ เออ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่บ่งชื่อก็อย่าเนาะ เออ ไปพี่น้องเมือบัดนี้นะ เมือท่ากินอยู่เรือน
มันคือแดงเด้อ
เออ แดงเฮ้ย ไปเมือ
ความน่าฝืน
มาฮอดเรือนฮอดซานแล้วทุกคน มื้อนี้ก็โอ้ยเนาะ
เอาอะไรมันปิ่นลูกควงลูกควงอยู่นี่
ตรีไงน้ำผุดออกออกจ้า เสฉวนจ้าทุกคนจ้าเนาะ
คืออันนี้ยามันบ่สุกบ่จะเอาลงก่อน
เออ เอานี่เอาลงก่อนจ้า เครื่องเราทีมงานเราก็มากันแล้วนะจ๊ะทุกคนมาเตรียมตัวรับชมรับประทานกันได้เลยจ้า
มี สวนเซลงสวนนะเซลงสวน
มาจ้าทุกคนจ้า
สวัสดีเด้อ
สวัสดีจ้า
เด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องวันนี้วันดีวัน
ดีจ้า
เอาถ้วยที่น้ำจิ้มแล้วคือกูบอกลงมา
สุข วันกินเวียนมา
ถ้าจะสวยลงมาแล้ว เฮ้ยสวยค่ะ
เราอาจถูกหวยเหรอ
โอ้โห มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเลี้ยง
ชุดหนึ่งว่าเห็นเบาอาจอยากกินก็เลยเลี้ยง
รถน้อง ขอบใจอีกครั้งเด้อที่เลี้ยงทีมงานของพวกเราเด้อจ้า ขอบใจหลายๆ
สีสวนแสบๆจากบาทเนาะ
เออเจ๊สวย อืม
มาดีน้อย
กินมักบก
เมื่อยนอนเลย
นั่งนั่งกินมักบกอยู่พี่น้องตอนนี้
เมากินบักบกทั้งนั้น
มาอีกน้อย
เส้นเอาลงน้ำลังบอก เอาพักลงก่อน
ทำอีแกงโอ้ย มะพร้าวกัน
อ้าวเฮ้ยเรียบร้อย
ใครมัก
มาเริ่มแม่นางบงบง
อะไรอ
อหย่างนะ เช่น
มักยุ ไปกี่โหด
กระโบคู่ ก็แล้วแต่ ใช่บอก
บอกคน มันบอก
จะเป็นเขานี่เสร็จนะเว้ย
ก็
โอ้ยผู้สุดหนึ่ง
เอา
เฮ้ย
แล้วเขาจะเอาไปซื้อเป็นทุงอ่าวมันได้จะบอกที นะฮะ
โอ้ กลับไปกินนี้คุณเด้อ
อืม
นี่เส้น
จุดอันนี้นะ
อันนี้คือ มาล่า
มาล่าจ้า
เหรอ
เออมาล่า
บ้านเราเรียกเสสวน
เสสวน
เออมันคือกันเนาะ
อือ
แต่มาลาเสสวน
สุดหน้าสุดตาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะเฮ้ยอยากกินอันนั้นเขาเอ้ยจิมจิมึงยังวะ
จ้า
กิมจิ
ที่เขาเสียบเสียบใส่ไม้นิดหน่อยหน่อยจุ่มมันนะ
บาร์บีคิว
โอ้แล้วก็จุ่มมัน
จิ้มจุ่มจุ่มจี
จิ้มจุ่มจุ่มจิ้ม
จุ่มจี
จุ่มจีน
ใส่นี่แล้วเนาะเอ้ยเราต้องแบ่งเอา
เออใส่ก็ได้
เอาลงเอาว่าเหนือนี่
เออลงเลยเฮ้ย
ลงพร้อมกันหมดเลย
อยู่สวรรค์นะแซ่น้ำจิ้ม
เอา
จ้าบาท
นะแซ่
ลงพร้อมกัน
เดียว
บนะจุ่ม
หมดเลยโลด
ทั้ง
จิ
อันนี้ก็เอาลงแล้วเนาะเพราะว่า
เส้นทั้งเส้นเพื่อมันสีสุก
เออ
อันนี้ก็เปิดมันเสียนะ
อืม
มาจ้า
พอดีแล้วถามผมในหงหงผมยังนั่ง สวยงุ้มเงือบงุ้มเงือบอยู่นั่ง
โอ้ โหอุ้ยจะมาแดดอู้แดดออกแล้วพี่น้องวันนี้นั่น
นั่งลูกได้เลยเด้ อ
หากก็เห็นแดดบ่เห็นแดดทิศสองทิศ
คือสิบโต๊ะแล้วฝนนะวันนี้นะ
อืม
หากถ้าว่าแต่แดดออกแต่จะแห้งเขาเสื้อบ่ดอกคือห้างก็ได้
เอา
แน่ๆอยู่แหละกูเมื่อบาทเลยนะ
ที่เมื่อวันที่ไหน
ฮะ
ว่ามืออื่น
มันถ้ามันแดดกัดมือมือเฮ้อมือเฮ้อจังมือ
มือฮื้อมือแหละ
อืม
อืมเพราะว่ามืออื่นนะเพิ่นอยากได้เฮ็ดพอ
ผู้เกี่ยวเขาก็เกี่ยวทาโลด
ไปหาเฮ็ดพออยู่บ่
อยากได้เฮ็ดพอ
ให้ปวกจุมาสิไปถุงมือ
เห็ดปวกก็ได้แต่โตนั่นแหละ
อยู่ทางภูกออกกันเลยเนาะ
ฮะ
บ่ม
บ่มีบ่มีป่า
ี
บ่ได้มีไอ้นั่น
มันเป็นป้ามั่นเบิดแล้ว
เออมันถ่วมเนาะ
เขาเฮ็ดมั่นเบิดแล้ว
มีแต่มันเบิด
เนาะมันเกี่ยวกับพวกมาหอยหวานเนาะ
ไปไปละ
เฮ้ยก็ยังนั่งได้ไปกว่า
หอยหวานนี่แหละเฮ้ยหอยจูบ
หอยจูบ
หอยจูบเนี่ยมันทางหน่วยใหญ่หน่วย
นั่นมันหอยใหญ่แต่ว่าหวานหวาน
แม่นบอก
หวาน
ไงบอก
ตามดีโอกูแข่งกันไหมนี่แซ่บลิโลมือนั่นนะ
อืม
เอากระแซ่บอลีโนวซี
ไปกินไข่ปลากระดึก
ไข่ปลากระเถิดอุกอ่างน้ำตัวดีแหละ ว่าแล้วไข่ปลาเนาะ
หมูกินเซี่ยวๆกับบริบอกหมูได้
เออ
เจ้าของนะ แต่ก็ไปสอนแมงมุมมากินบ้านเขา
นี่ก็
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่บ่
นะกินแมงมุมนางคุยว่า ญาติ
นี่เป็นชีพ
โอ้
แมงมุมในน้
มุมในน้ำ
น้ำ
ำพอแล้วจ้ะ
นั่น
แลนน้ำ
อย่านะพอแล้ว
ตัวดำๆนั่น
ถ้วยเอาถ้วย
ตัวบ่
เขายังคิดยาก
เออจานพอแล้ว
ยาวมาแกะแกะเหนียวแกะเหนียว
มันสิแซ่บแต่แกงใส่มาพีคันว่าสิตายก็ตายมันจะพูดแต่ยาพูดกินมาเต็มกับพูด
กินอยู่แมงมุมนะไดเฮ้ย
แต่ว่าอำลา
กินนะกินอยู่
กินแมงมุมบ้านน้ำ
อืมกิน
มันแมงมุมคนละแมงมุม
มันบ่ไก่เป็นบ่เฮ้ย
แมงมุมนะไดแมงมุมยางยางยางนะบ่
เออแมงมุมที่มันลอยในน้ำนั่น
เออแมงมุมดำๆนั่น
อนุญาตปรับกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ไปแล้ว
อ่าใช่คือข้าวกับอะไรไปก่อน
อืมอ๋อ
ได้อยู่
อืมได้อยู่เนาะ เออ
เนี่ยท่านมันบ่ได้พูดพูดพูดเลยเด้บัดนี้นะบัดเอาเครื่องลงนะเบิดเลยดิ
เอา เบิดอีกแล้ว
เลือกแม่
ตอนนั้นเราเอาออก
ทานอยู่
พูนนะเอาออกท่านนั่น
มันพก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 มันคือนั่นสิเบิด
โบมันสุกแล้วนี่นั่น
เออก็เป็นยังนะเฮ้ยถ่ายทำนี้ละ
เอาพอมันเบิดตรงนี้เลย
อย่างนั้นมีแต่ขาไฟฟ้า
เราเอาลงลุ่ม
อ้าวพี่น้องเบิ่งค่ะเพิ่งจะกินจักหน่อย จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมา มาจ้านางจ้า
จ้า
ตั้งรถยา
เอามาไม่ใหญ่ไม่ใส่กระถั่วนะโคกันอยู่
เด้อจ้า
นี่เราถือเอาตัวนั้นบ่ เสียงกับบน
อืม มาจ้ามาจ้า เออ
แดดนะเด้อ
แดดแล้วอืม
ตักมาทางไว้ แล้วเราจ่อไม่มาก แล้วเราเอา
เบิดจอ
เออมาบังข้าวหลามเขาจิไปเฮ็ดบังข้าวหลาม
ปลาเอาไปให้น้องตัวบ่
อ๋อตักไป
อ่อนเลยเนาะ
ตัก เออเอา
เอาน้ำ เออ
ฉันก็แห้มงอนต่ออยู่นะ
แฮมเฮ้ย
พอดีพอดี
แจ่วกระปุกเดียวเนาะ
เอาให้ชุดเดียว
แจ่วจ้า แจ่วเฮ้ยหน่อย
เงียบซีรีเขาพี่นะ
เดี๋ยวจะกลับกันไป
เจ้ามานางทางใดก็ได้ข่าวรถจ้า
ไปก็ได้
ยิบแหละ
จะสินั่งทางใดก็ได้
จะนั่งทางโทรศัพท์
จะสินั่งทางเออแม่นั่งทางโทรศัพท์
อืม
เซ่
อืม
น้ำตกกินเลยยาวตับเด้อตับเด้อ
สวัสดีหนึ่งคนนะคะ
ของมันก็ได้
สวัสดีหนึ่งคน
คนละจองเนาะ
สันว่าเมื่อวานเนี่ยเอาคอมเมนต์เขาคอมเมนต์บ่ได้แล้วก็บ่มีคอมเมนต์
อืม เอาไปนี่นะ อ่ะกินเฮ้ยมันได้กินแล้ว
มันสุกแล้วเลย
มาเด้อมาเด้อทุกคนเออมาเด้อจ้าสุกแล้วสุกแล้ว
จ้า
สบายดีจ้า สบายดีเซโซ
สวัสดีจ้าเด้อเด้
เซนทำอะไรตา
อสวัสดีจ้า
อืม
มีกินอีกแล้ว
กินเลยจ้า หยิบขึ้นมาเลยค่ะ
อืมฉันระยะมาติดตา
สบายดีเอื้อยซีโดยสบายดีเด้อนางนำ
โอ้ย โอ้ยน้ำ
โอ้ย
น้ำเด็ดก่อนนะน้ำ
เด็ดไม่ได้เด้อ
เอาโบงตักไป เอาโบงตักเด้อมาเด้อกินเสสวนทุกคนสวัสดียี่สิบ
เอา
เอาไว้บ่วงทำไม
ห้าท่านเด้อจ้า
สบายดีเด้อ
ไปดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้ำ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 
อาจ่องตักแล้วนะอีน้อย
เออจ้ารถมันตับไปแล้ว
นี่อันนะขอ
กินด้วย
โอ้
มันเหมือนหมอกระทะ
มันบ่แม่นหมอกระทะเพราะว่ามันแบนเนาะหมอกระทะ
มันสูง เอามาเปลี่ยนสิ
มันแบนมันล้น
มันก็ล้น
น้ำซุปแล้วตักเอาบองตักเอาโลดจองตักเอาโลด
มาเด้อทุกคนมาเด้อใส่ส่วนจ้า
เออจองคือเอื้อ
อาจจะเปลี่ยนแล้วก็กินเอาไหม
เอามาไอ้จ่องน่ะ
เดี๋ยว
จ่องง่ายอ่ะรถ
ฉันกระตักเอาเนาะ
อืม
บ่ได้กินทำบ่ได้กินทำ
โอ้ยติมันบ่มันต้องต้มก่อนไว้เนาะเนาะ
เออมันยังมันยังอันนี้มันยังไม่ทันเปื่อยเลย
กินมาลา
อันนี้มัน
ต้มไม้โลด
ซุ่มแซวกินหยัง
วุ้น
จงตกท้ายเดี๋ยวส่งหนึ่ง
เนาะเจ กินเสฉวนเนาะเบาอาจ
จ้
จ้
เบาอาจ
า
า
เลี้ยง
มาเด้อมาเด้
อืม
เพิ่นได้แฟนซึ่งสิไปอยู่ต่างประเทศ
อ ถ่ายแล้วฉันก็เห็น
เป็นตาแซ่บทุกคนมาเด้อมาเด้อมาเด้อสี่สิบเจ็ดท่าน
อืมมาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อ ใส่ส่วนจ้า
ฉันน่ะปกติแล้วสีสวนจะจัดจางนะ
เอาน้ำ
เออ
แซ่บบ่อีน้อย
หือเอาตัวนี้แล้ว
กินตีนควายจ้ะ
มันล้นเจ๊ตุ๋ย
พอพอพอมันสิสุกแล้วนี่มันสิ
กินตัวนี้แล้ว
บ่ล้นนะมันล้นมัน
มันสิอิ่มแล้วนี่เจ้ายังสิเปลี่ยนหม้ออยู่บ่มันใหญ่
ฉันเอากินตีนครัววัดสัน
สิเขาต้าไปเลยบัดนี้
อืม
เขาต้าเจ้าของเด้อเฮ้ย
ไปเอื้อ
อืม
กินเจสวนพี่น้องต้มใส่หม้อโอกโอกโอกมันก็สิบ่เห็นปานใดเด้อเพราะว่า
ฮะ อ้วนบอกกินนี่แหละ
อัน
หม้อกระทะฮะมันแบนเนาะ
อืมหม้อกระทะมันแบน
แต่ก็ฮะบ่มีหม้อแดงเออหม้อไฟฟ้าฮะบ่มี
อืม
ตามีหม้อแดงเนาะ
หม้อเตาถ่าน
เราก็เลยเอาตามมีตามเกิดนะจ๊ะทุกคนจ๋า
มาเด้อ
ติดแบน
มาเด้อ
นั่นนะมาเด้อเอ้ย
หืม
เพิ่นจะมาเด้อจ้ะ
หืม
นี่ยังมาอยู่
อืม
อืมอืมอืม
อืม
อืม
เดี๋ยวยายหวนขึ้นเถอะ
อย่ามานั่นเด้อเดี๋ยวอิ่มนะว่าอุ้ยนี่ฉันได้กินตุ๊กตุน
อืม
ตุ๊กตุน ตุ๊กตุนจ้ามาได้มาได้คนเลย
เฮ้ยคนนั่งขัดสมาธิเด้อ
โอ้ย
จะไปอยากเอาติ๊บข่าวบ่ไหมไง เดี๋ยวอยากได้ติ๊บข่าว
เขาก็หุ้งที่ซื้อแล้วแหละมันก็อยากกินในตั้งด้วย
โอ้ย
เป็นไงนะท่าน
ยังเอื้อยยังยัง
อืม
โอ้ยโอ้ย
น้ำแยกได้บันมาจองแล้วนะ
คือมาแดดแจ่มแท้มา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 
แดด
มาเซลงหมอ มาเจ้าไปหาเห็ดปวกโอ้ยขอน้อยเนี่ยไปเนี่ยบ่ได้จักเทื่อ
โอ้ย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 
คันเบาเอื้อเบาน้ำตุยตุยน่ะไปได้อยู่จ้ะพี่น้องเอ๋ย ช่วงนี้น่ะลีนบ่กล้านั่นแหละค่ะ
อืม
นี่มื้อนี้เราบ่ได้ไป ละตุ๋ยละเมื่อย
สุค่อยมากับสิบโมงแล้ว
ซักผ้าใส่หมู่บ้านนี่ลิโอว่าซักผ้าก็เลยซัก
มานั่งพักผ่อน
เอา แล้วเฮ็ดได้ใช้มาสูตร
นี่ไปเอานี่
เอานี่ไปเอาในหมองนี่
เอาล่ามเก้าเข้าในแตะแตะนี่นี่ข้างหน้านี่บ้านนี่
อ้าย
อืม
ไปสิกินห่อนๆ
นั่นบ่
อืม
เย็นจ้อย
แต่ร้ายบ่
ได้เขาได้ลายแห่งเฮานี่บ่ได้
เขาได้ลายเฮาน่ะบ่ได้
เข้าไปหาอีกก็บ่ได้
เฮาน่ะไปในนี่ก็ได้กระตาหนึ่งไปปีนในนี่เอาในหัวนี่มองเฮาเก็บเห็ดเผิงนี
ตอนค่ำ เจ๊ตุยตุยเราเป็นคนมีบุญเนาะแต่ละมือแต่ละเวนเพื่อนๆเอาของมาสู่กิน
่ นี่ มองป้า
จ้าขอบคุณค่ะ
เข้าไปนี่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 ใกล้ๆนี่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 อืม
อืม
มือนี้ได้กับต้าหนึงบุญกินแล้วหลาย
มีบุญบุญ
ตู่เฮ้ย
อืม
กับกุ้งแก้วเครื่องกับตา
แม่ เจ้าแม่เสื้อนอนกิน
ทำให้มันป่านนะ
บัดมือเฮาบ่ไปผัดออกลายมือเฮาไปผัดบ่มี
เรื่องตาเรา
ไปหาฮอดมดแดงมื้อวานนี่ก็บ่ยังบ่ได้
กับ นั่นไปสิ
นั่งโทร
ประตูประตูหัวอันคอกงวดเจตุ๋ยนั่น
โทรเราไปหาเห็ด
โอ้ย
อืม
ผู้ใดเกี่ยวกับนะฮะ
ก็ตามมามาไกลกันนะ
คนตา
เออ
ถุงหวก
ประตูหัวอัน
ของง่วงมันก็เอาออกเลยเด้อต้องเอาเลยเด้อจะฟ้องบนบน
คอกงัวนั้นไปสิ
มันขึ้นก่อนกับมันออกเลย
แดดกินแดดซอง
เจ้ามีแต่เบิ่ง
กินตากแดดจ้า
น้ำน้ำนี่เอาลาดแล้วคนไก่แดด
อืมเหนียวลาประสัน
ได้บ่
บุญลิ้นมาลายมือมันเห็นเห็น
ได้เต็มกระตาบ่พระเจ้ายังมาจะหาเห็ดเลยพี่น้อง มาเด้อจ้าเบาเสียงเลย
ดูสิน้อยนะพอเกิด
แซ่บครับผม
จีน้อยนะพอแกง คันจีน้อยนะพอแกงโลด
ได้อยู่นะเครื่องตา
อืม
เอาดีได้เยอะ
มีได้คือได้น้อยนึง
ได้เลย ทำดอก
อืม
เลยคล้ายๆทำดอก
จ้า เนาะเครื่องเผ็ด
เอ็นบ่
โอ้ยไม่
คือกันโอ้ยำบ่ได้
มาฮอดแล้ว
เอ็นอีหลี
ปลาหมึกบ่แม่นบ่
เออเอ็นมึก
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุดพูดอยู่ได้เลย
โอ้
ไป
โอ้ยใกล้สิได้ไปแล้วบ่แม่นบ่
ชอบแบบได้ก็ห้างชอบแบบได้ก็ห้าง
เฮ้ยมาเด้อ
มาเด้อไปทางด้านนี้ ลาดงัว
เอิ้นดอกหลายคนเอิ้นแหละ มารักที่หายเอิ้นหลายคน
แล้วเขามานั่งกินจุดีไปหาทางไรนี้แล้วเนี่ย หาทางไรทางอ้อม
เอิ้นเอิ้นอีหลีก็บอก เอิ้นอีหลีก็เข้ามา
เอิ้นพอแล้วนี่บ่
โอ้ยแดดเนาะพี่น้อง
แล้วเราสิพากันไปทางไหนบัดนี้หาเฮ็ดอีกบ่ทำ
ย่อมละเอื้อย
ยอมแล้วเอ้ยเฮ้ยมื้อนี้
ไปเลี้ยง
ห้ามเลยเฮ้ย
นะ
งานมาเป็นเรื่องเฮ็ด
เขามาเป็นเลี้ยงงัวแหละ
โอ้ดีใจไม่เอานะคะ
หาเห็ดนี่ยอมแล้วเห็ดปวกนี่
ย่อมแล้วมื้ออื่นมีคันไปกันไปหาเอาเห็ดพอให้น้ำให้เมื่อแวมแวม
ใครว่าเห็ดเพาะอืม
คอยจะกินเมื่อ
จะมาแกะอยู่เซ่บางไพ่คุณค่ะ
จ้า
คอยสิเมื่อนำเด้อ
ไปบ้านมาลาไปเบิ่งน้ำท่วมบ่
เบิ่งน้ำท่วมบ่
ลาเราไปแล้ว แล้วไปฮอดไปบ้านสูง
คอยสิเมื่อจังเด้อ
ซ้ำกูฮอดบ้านค่อยแล้ว
คอยสิไปบ้านบก
ตุยๆจะไปอันบาบันเวิร์น
คอยสิไปบ้านบก
บกไหน ไปหาเวียดนะ
ไปบ้านเวิร์นบ่ได้บ่
บ่ อืม
ผู้บ้าผู้นั้นน่ะป้าและ อ่ะผู้จะพร้อมแก้มเขาตอนเขาลงรถ
ไปหาผู้บ่าวบ้านบกตอนนั้นเขาไปตีบ้านอยู่บ้านบก
สวัสดีทั้งหกสิบเจ็ดคนชมนะจ๊ะพี่น้อง
ผู้บ่าวล่อรอ
เผ็ดดีเนาะ
ฮอนเลย
ก็มันจาง
น้องหนึ่งสิบเอ็ดสิบสาม
อืม
มาเด้อมาเด้อเออมามึงมา
แต่ใส่เป็นนัวใส่อันนั้นอยู่ได้
รสดีเพิ่มบ่
หมามันดื้อว่าซั่น
อืมเอาเสร็จนะคือบอลลงเฮ้ย
เออ
ละตุ้ย
เอาลงแล้วต้องอันนั้นกินแล้วได้
วุ้น วุ้นเส้นนั่น
เอาลงเลย น้ำเอาลงเธอ เอาลงบริษัทบ่
บอเอาลงบนห่อเลย
คือไม่ไปให้เฮ็ดมาเด้อ
เราต้องตัดก่อน
มื้อนี้งด
วันนี้งดจ้า
มื้อนี้งด
ได้บอเจ้านะ
เนาะ
น่ะ
เห็นไว้มันกำลังพ้นแหละป้าให้มันใหญ่
อืม
อือฮึคืออีคืออี
ใบจุมือสาบ้านกระดาไม่แต่กระเทยนะมันเอาแกงบด ใบเห็นแต่มองกระเทยเอา
อันนี้จะว่าเธอบนห้องว่านะ เออใดนี่แล้วเธอว่าเห็ดได้หวย
โอ้ยมาหอดแล้วแบบ
ไม่ได้บ่นี่นะ
อืม
ฮ้อนแห้งเลย
นายบางนาลูก ยาบางนาลูกเออใด
จังเฮาบ่จื้อเนาะ
อันนั้นคือเฮาเฮาน่ะบ่คือเขา
ใช่แล้วเขาว่าเขาเขาเอื้อกูว่าให้กูกินยูเว่นนี่แหละกูบ่ได้กำให้เขา
โบคนนั่น คนขาวๆอ้วนนะที่มาเมื่อนั้นพุ่นไม่เหมือนเออนี้
ที่เขาเขาเอื้อ
ทำไมคอมเมนต์แทงกระโดดแล้วไม่มีคอมเมนต์อีกแล้วค่ะ
คนที่ไปกับเอิร์ธเป็นว่านนี่
แล้วจะเคยกินมา
น่าเริ่มแบบ
อืมเออใจนี้แล้ว
บ่จื้อ
เออใจนี้แล้วแล้วว่า
จื้อแต่เสือสีเขียว
มันเขาเอื้อแต่เออบริกรรมให้เขาให้จูกินอยู่ที่ได้กินแล้ว
อืม
ห่อนนี่ไป
กูไปก็เอ้ยปีนมือหน้ากานี่แล้วเอ้ยได้นี่แล้วน้ำ
แล้วปีหน้าเราไม่เห็น
นี่แล้ว
บ่จื้อเนาะ
อืม
เงียบ
กินอย่างนี้อ่ะ
เงียบทุกคนเบิ่งคนกินแล้วเนาะมีคอมเมนต์ครับ
มึงจ้างบอมีคอมเมนต์อีกนะ เวลาเท่าไหร่ โอ้คอมเมนต์เยอะด้วยอันนี้นะ
เพิ่นไปถ่าเอาเงินดิจิตอลหมด
ไอ้ก็บ่ได้เหือคือเพิ่นน่ะ เพิ่นเหือ
มีอะไร
มี
พี่น้อง
โอ้ยมันจะแขนยาว
เอาเงินดิจิตอลมาเพื่อนเด้อจ้าคือ
จ้า
ดีเนาะคนไทยน่ะเนาะผู้จนผู้รวยก็ได้คนละหมื่นละหมื่นละหมื่น
ข้าวเด้อเงินน้ำท่วมก็ยังบ่ได้
ถูกตรายตายครับจ้า
เอาเงินน้ำท่วมก็ยังบ่ได้
กินมันก็จะเป็นเงียบๆเลยเด้อพี่น้องเด้
พอแล้วพี่น้องเอ้ยมันสิว่าได้มากกว่านี้
อ
พัดอันนี้มา
กินเส้นเอากระพักเฮ้ย
ก็แบบบอก
เอออะไรพี่น้องบ่ว่าระยะห่าง
พักคือบ่มีค่ะ
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสนิทเรื่องได้ก็ขอบใจเด้อเด้
เก็บ
อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
ขอบคุณเอื้อยใหญ่เด้อที่เลี้ยงซีส่วน
ไปพู
ทีมงานของพวกเราเลยจ้า
เนาะ จ้าหนึ่งชุดนั่นแหละพี่น้อง
เด้อเอาเป็นว่าคลิปนี้กะ
สบายดี
สบายดีจ้าทุจ้า
ไปแล้วเด้อ
จบแล้วจ้า
ดูช้างเผือก